วันนี้ไอซ์อาจจะพูดด้วยโทนเสียงที่ค่อนข้างต่ำกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเวรของกรรมด้วย ไอซ์ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับว่าเพลงที่ออกไปเป็นเพลงใหม่ของไอซ์นะครับเพราะหลายคนเดินเข้ามาขอแล้วบอกว่าพี่ไอซ์ขอเพลงน้องเนยหน่อยขอเพลงน้องเนยหน่อยขอเพลงน้องเนยหน่อย อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉัน เขากำลังจะเหยียบ มันไป ยังจำเป็นไหมยังจำเป็นไหมยังจำเป็นไหม สวัสดีเดอะมอลล์ท่าพระครับ สวัสดีอีกรอบครับไม่ได้แล้วล่ะต้องยกมือสูงมากทุกคนแล้วล่ะมา อยากทำให้รักที่มันหลงเรียกมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวที่รั้งไว้ในไว้รักมันปักหัวใจทำไงเราจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกจัดจาดาจัดจาดา เสียง ดังๆหน่อยเริ่ม วันนี้ไอซ์อาจจะพูดด้วยโทนเสียงที่ค่อนข้างต่ำกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากร้องเพลงติดกันมายาวนานมากเลยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเวรของกรรมด้วย เพราะว่าตัวไอซ์ก็มีความชื่นชอบในพี่จินตลาภูลลาภไอซ์ก็ชอบร้องเพลงพี่จินตลอดแตงโมแตงโมแตงโม คือปกติเนี่ยจะพยายามทำเสียงพี่จินตลอดเวลาวันนี้เรื่องของเวรกรรมจริงๆไม่ต้องพยายามเลยตอนไอซ์เดินมามีคนมาขอเพลงไอซ์บอกไอซ์ขอเพลงนี้หน่อยไอซ์ก็ดีใจคิดในใจพี่ท็อป
คนใจง่ายอ่ะ
บาซิลัสแบนด์ก็โอเคเตรียมตัวกันเดี๋ยวเราจะร้องจัดจ้าดาดัดใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเพลงของเราใช่ไหมมันไม่ใช่จัดจ้าดาดัด
อ่าครับพี่
แต่มันร้องว่า โอฮะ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 โอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกปอดดอนฟ้าคอยฝนมันตก ถือว่าเพลงที่ขอไอ้ได้ร้องไปให้แล้วนะหรือว่าไม่ใช่อีก ถ้าไม่ใช่อีกมันมีอะไรที่ยกแบบนี้ได้อีก อ๋อจัดจาดัดจาดัดจาดัดจาจาดัดจัด จาดัดจัด ถ้าไอจะร้องเพลงไอกลับมาร้องเพลงไอได้ไหมครับ น่ารักแววตาอันใสซื่อแล้วรู้จักเพลงอะไรของไอบ้างครับ น่ารักตะกี้ช่วงถามท่าพระว่ากลับมาร้องเพลงไอได้ไหมครับถ้าพระมองตาก็เลือกลักเพลงอะไรวะเพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ เอาจากแบบจังหวะสบายๆก่อนปรบมือตามโยกตามได้ง่ายๆแล้วร้องว่าก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิด เดี๋ยวนะมาซิลัสแบนด์ปกติเวลาร้องที่ไหนเนี่ยเราร้องไปท่อนหนึ่งแล้วเขาจะร้องตามดังมากเลยอะ
ครับพี่
วันนี้เราร้องไปเกือบจบท่อนแล้วอะเขายังนั่งมองเขายังนั่งทำตาลอกแรกแล้วเพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ
ทราบใช่ไหม
อีกทีนะให้เขาแก้ตัวโอ้ฮะโอ้เอาเพลงอะไรเนี่ยลืมแล้วเนี่ยปากว่างปากว่างโทษโทษโทษ เบลอหมดแล้วก็ปากมันว่างเลยต้องโทษ
อ่า
เอางี้นะถ้าใครที่มั่นใจว่าเราร้องได้นะคนที่ร้องไม่ได้ไม่บังคับเลยใครที่มั่นใจว่าเราร้องได้กรุณากดก๊อปปี้ตัวเองแล้ววางไว้ตามจุดต่างๆกระจายตัวกันนะตรงไหนร้องได้อย่ากระจุกตัวนะครับอย่ากระจุกตัวนะครับ กระจายตัวนะ อันนี้ท่านอาจจะมีความมึนงงนิดนึงแต่อันนี้ท่านน่าจะเต้นตามได้ชี้นิ้วออกมาหน้าหนึ่งนิ้วครับก็คน มันรอเธอมา ตั้งนาน โอ้วันนี้รู้สึกเป็นการร้องที่เซ็กซี่มากเลยอ่ะ ก็คน มันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ร้องว่าทั้งตัวและใจไม่ให้รัก เริ่มสับสนเริ่มไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่ให้รักฝั่งหนึ่งร้องฉันจะรักฝั่งหนึ่งร้องใครรักวะใคร No no one two three go เสียงไม่มาเต้นข่มไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ยทีนี้เรามาเต้นท่าที่คุ้นเคยโชว์มือขึ้นแล้วหมุนหมุนโอลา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 โอลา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 โอลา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  ทีนี้ชาว TikToker ช่วยไอเต้นหน่อยชี้นิ้วมาหน้าสองนิ้ว เอามือรองไว้ใต้คางโบกขวาซ้ายปัดขวาปัดซ้ายลูบเอว ดีดนิ้ว ก็เธอน่ะน่ารักเกินคนเกินที่จะไม่สนเราใจและเหตุผลล้นทุกทีที่เจอเห็นเอาเธอเสน่ห์เธอจะห้ามใจ ตอนร้องไป3เพลงเนี่ยสังเกตแววตาหลายคนมากเลยที่ท่าพา
ครับพี่ไอ
พยายามหันไปมองเพื่อนแล้วบอกว่าไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนเลย มันคือเพลงของไอซ์ศรัณยูนะครับตอนที่ปล่อยออกมาเนี่ยเชื่อไหมว่าทั้ง3เพลงเนี่ยล้วนเป็นเพลงอันดับหนึ่งของคนทั้งประเทศเป็นสปอตของ GMM Grammy นะฮะ
ครับ
สมัยก่อนชอบทำสปอตนี้มากเพลงฮิตอันดับหนึ่งของคนทั้งประเทศก็ยอมรับตรงนี้ว่าทุกเพลงไม่ได้สำรวจทุกพื้นที่ในประเทศนะฮะ อันไหนฮะอันไหนฮะ ยังติดอยู่ฮะ ออกไปแล้ว ออกแล้ว ออกให้ไอออกไปอะไร ยังอยู่ ขอบคุณมากอันนี้หน้าคนหรือกาวสองหน้าเนี่ย มันไม่อยู่อ่ะมันยังอยู่อยู่อีกเหรอแล้วปัดเหมือนลิงเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากที่รักครับไอเพิ่งออกเพลงใหม่ไปที่รักรู้จักเพลงใหม่ไอไหม ไอขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับว่าเพลงที่ออกไปเป็นเพลงใหม่ของไอนะครับเพราะหลายคนเดินเข้ามาขอแล้วบอกว่าพี่ไอขอเพลงน้องเนยหน่อยขอเพลงน้องเนยหน่อยขอเพลงน้องเนยหน่อย แต่เราก็ดีใจที่น้องเนยช่วยทำให้เพลงของเราเป็นที่รู้จักเยอะมากแต่ต้องเคลียร์กันก่อนว่าเพลงใหม่ของไอนะครับแต่ว่าน้องเนยเต้นนั่นก็คือเพลงอะไรทุกคนร้องได้ไหม น่ารักไหมไม่รู้แต่รู้
เพลงนี้ นั้นเพลงน้องเนยจริงๆครับ
ใช่และเป็นเสียงพี่จินตลาด้วย ชื่อเพลงยกมาทั้งสวนนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเต้นพร้อมกันได้ไหมฮะ เปิดก่อนได้ไหมสี่ทีไอผ่านการสอนคุณพ่อคุณแม่เต้นมาละไอรู้แล้วว่าจะมาเต้นเป็นจังหวะไม่ได้นับเป็นคำให้ผู้ใหญ่ดีที่สุดเปิดก่อนได้ไหมอาบอกสี่ทียังแถม หลังจากนั้นชี้นิ้วครับอยากชี้นิ้วไหนชี้เลยนิ้วชี้แล้วกันนะครับ มือซ้ายนะแล้วใครจะถือไมค์ให้พี่แล้วเนี่ยโอเค โต้งพี่ยืมไมค์โต้งได้ไหม ทำไมไมค์โต้งสีขาวอยู่คนเดียว ไม่พี่ยืมขาไมค์โต้งขอบคุณมาก
อ๋อ
คนนี้ชื่อโต้งนะครับเมื่อคืนทำงานอยู่บาร์โฮส เมื่อคืนไปร้องบาร์โฮสมานะครับดีใจมากเลยไม่คิดว่าสมาชิกในวงของเราจะได้ดื่มด้วย
เอา
โต้งทำไมรูไมค์โต้งมันเล็กจังวะ
ต้องขยายหน่อย มันไม่ตรงไซส์
มันไม่ตรงไซส์โต้งขอโทษทีพี่มันใหญ่โต
ผมว่าครับ
ขอบคุณมากครับพี่นอ
อันนี้ตรงรุ่นครับ
วันนี้ร้องไม่จบแล้วเนี่ยเขาให้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหมฮะ ขอเพิ่มได้ไหมฮะขออยู่ไปเรื่อยๆอ้าวแล้วมือปิดแล้วจะร้องยังไงเนี่ย เปิดก่อนได้ไหมก็กลัวใครจะแย่งเธอไปจับหัวใจอันนี้แตะ6ทีท็อปอย่าเพิ่งรีบผู้ใหญ่เยอะ
ครับ
อันนี้6ทีนะ1 2 3 4 5 6ประทานโทษครับคุณแม่แตะเบาๆก็พอครับ เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บทีนี้โยกครับโยกเอาสบายๆถ้าแบบแรงยังเยอะอยู่ก็ ถ้าแรงไม่เยอะมากก็เบาๆได้เป็นจังหวะประมาณทีนี้ปั๊ม5ทีครับแบบตักตึกตักตึกตักตึกอาร์ตึกอาร์แต่ตอน choreograph เขาคิดมาให้เขาบอกให้พี่ไอเต้นแบบนี้ แล้วต้องไปเคลียร์เขาบอกเฮ้ยร้องไงวะ ร้องไม่ได้ แต่ว่าถ้าพี่ท็อปเต้นให้อย่างเงี้ยได้
โอ้โห
มาปะปรบมือให้ท็อปครับ1 2 3
ยังไงครับ
ตักตึกตักตึกตักตึกอาร์ไม่ choreograph ก็คิดมามันมีอันนี้ด้วย
อ๋อต้องตามนั้นเลยครับ โอ้โหอ๋อเอวต้องไปด้วยครับพี่ เดี๋ยวผมขอเพื่อนด้วยได้ไหมครับทางขวาโต้งด้วย
ท็อปบอกว่าขอโต้งด้วยปรบมือให้โต้งครับ เป็นจังหวะประมาณแบบตากติ๊กตากติ๊กตากอึกอักอึกอัก ล่างมาเวลเต้นดิสนีย์มาก ไปต่อตากติ๊กตากติ๊กตากอึกอักอึกอักจะรักไม่รักมันคุมไม่อยู่รู้ไหม ทีนี้ชี้อีกแล้วถ้าเธอน่ารักอย่างนี้แม่ครับอันนี้ขอ4พอทอนให้2ทีนี้ชวนทำสวนแล้วครับแม่ที่บ้านปกติทำสวนกันอยู่บ้างไหมครับ ก็เธอน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวชาวไร่ชาวสวนเดือด
ร้อนวันไหว
แล้ว เสียงไม่มานี่มันแย่จริง คุณมาเจอไอซ์ศรัณยูในเวอร์ชันเสียงไม่พุ่งเลยวันนี้ปกติร้องเผื่อไปถึงนู่นเลยจากท่าพระถึงบางแค ถ้าเธอน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวชาวไร่ชาวสวนเดือด
ร้อนวันไหวห้ามจนแม่ข้าแม่
สับพริกพริกตะไคร้มะพร้าวมะนาวมันร้อนน้ำร้อนถึงหอมเพราะกลัวจะไม่สะเดวเท่าเธอ เอาทุกท่ามาผสมรวมกัน แล้วปัญหาตอนนี้คือลืมไปแล้วว่าท่าแรกคืออะไร สอนนานเกินถ้าคุณพร้อมแล้วเราจะมาเต้นพร้อมกันได้ไหมครับขออนุญาตคืนขาไม้นะครับเยี่ยมมากขอบคุณมากครับ เปิดก่อนได้ไหมก็กลัวใครจะแย่งเธอไปจับหัวใจเต้นรัวเป็นจังหวะประมาณปั๊บตาติ๊กตาติ๊กตาอีกอาอีกอาจะรักไม่รักมันคุมไม่อยู่รู้ไหม ถ้าเธอน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อน
วันไหวจนทำแม่ข้าแม่ขาย
พริกตะไคร้มะพร้าวมะนาวมันร้อนมันร้อนถึงหอมเพราะกลัวจะไม่สะเดวเท่าเธอ เราจะมาเต้นเพลงนี้ครับ เราจะไม่บีบบังคับครับใครเต้นก็ได้ไม่เต้นก็ได้แต่ถ้าใครเต้นขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดูจากกลุ่มวัยรุ่นที่มาดูเราวันนี้แล้วขอให้ผลตรวจสุขภาพปลายปีของท่านในปีนี้ น้ำตาลดีไขมันดีไตรกลีเซอไรด์เยี่ยม เอาใจวัยรุ่นท่าพระด้วยเพลงนี้เลยใครร้องตามขอให้ดูเด็กดูดีตลอด เฮ้ย ก็สาพายุควันตาละน้องเอ๋ยตั้งทำตา เอ้ย น้องอายุ30ดูสิยังสวย ทีนี้สำรวจการแต่งกายของตัวเองหน่อยว่าถูกต้องหรือเปล่า โยกขวาโยกซ้ายบ้าง แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่ฮู้มาโชว์ที่พักแค่น้องอายฉันบ่อยากอายตอนว่านำผู้สาวฉันบ่อยากอายตอนว่านำผู้สาวการแต่ง ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านครับที่รักครับไอร้องเพลงเต้นให้ได้เต้นกันหลายเพลงไปแล้วดูหลายคนไม่เหนื่อยหอบเลย แต่คนที่เหนื่อยหอบในวันนี้คือไอเอง เป็นภาพที่ไม่คุ้นตานะครับถ้า IFC ที่รู้จักไอจะรู้ว่าไอเต้นเผื่อคนทั้งหมู่บ้านนะครับ ไอก็อยากจะร้องเพลงให้คุณแม่วันนี้หลายๆท่านได้ฟังด้วยเสียงอาจจะไม่ชุ่มฉ่ำเท่าไหร่แต่ว่าหัวใจแบบเกินร้อยมากได้ไหมครับคุณแม่ได้ไหมครับ คุณแม่ช่วยไอร้องแล้วกันนะครับ ว่าฟ้า ดินแยกเราเท่าไร ไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกัน ไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอ เคียงข้างรักเธอ นิรันดร์ แม่น่าจะตกลงคุยกันตั้งแต่แรกเลยนะครับถ้าพระว่าชอบฟังเพลงช้าแบบนี้นะครับ ไม่งั้นไม่เต้นซะเหงื่อแตกเหงื่อแตนตั้งแต่แรกนะครับจ๋า แม่จ๋าเอาจริงๆไหมเนี่ย แม่ตะโกนบอกมาอย่างจริงใจว่าไอ้ลูกแม่ขอเพลงค่าน้ำนมค่าน้ำนมค่าน้ำนม ก็ใช่ของแม่จะมีเพลงอะไรที่เหมาะสมไปกว่าเพลงนี้ค่าน้ำนมนี้เริ่มต้นยังไงนะครับพี่ท็อป
แม่นี้มีบุญ
แม่นี้มีบุญ
ครับพี่
อ่ะมา กำลังพยายามรวบรวมเนื้อครับแม่ร้องไห้รอแล้วโอเค ซึ้งๆเลยนะครับอ๋อแม่ครับขออนุญาตเคลียร์ก่อนที่จะร้องนะครับคุณแม่หลายท่านเวลายกโทรศัพท์ขึ้นมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไอ้หลายครั้งเลยก็คือแม่เข้าใจว่าแม่บันทึกเป็นวิดีโอนะครับ หลายครั้งร้องจบเพลงแม่อยู่ในโหมดภาพนิ่งนะครับ ดังนั้นกรุณาเคลียร์กันว่าวิดีโอของเรา set on mode อยู่นะครับโอเคโอเคโอเค แม่นี้มีบุญ คุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเพล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น พระคุณ ขอบคุณมากครับแม่ครับยินดีครับที่ได้พบครับ วันนี้สามารถจบคอนเสิร์ตได้เลยด้วยเพลงนี้นะครับ ได้ไหมครับ หันไปมองหน้าคุณลูกค้าที่น่ารัก ตอบอย่างจริงใจยัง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 
ครับ
จริงๆเพลงช้าไอซ์มีเยอะมากนะครับ ข้ามไปแพ้แล้วผ่านเลยนะ แต่ถ้าแพ้แล้วผ่านวันนี้ยอมรับเลยว่าแพ้แล้วผ่านเป็นเพลงที่ต้องใช้พลังในการร้องเยอะมาก ไอซ์เลยขออาสาสมัครสักหนึ่งคนได้ไหมที่จะมาร้องแพ้แล้วผ่านกับไอซ์ได้ไหมแต่งตัวเหมือนศิลปินนะครับเป็นศิลปินหรือเปล่าครับเนี่ย คุณทราบใช่ไหมครับว่าการร้องกับนักร้องมีค่าใช้จ่ายบนเวทีด้วย คุณร้องแพ้แล้วผ่านได้ไหมฮะ อ้อมกะ กะ เอาคนละเพลงแล้วมั้งน้องยืนกลางเวทีเลยครับสบายๆโชว์ของไอซ์ศรัณยูกำเนิดนักร้องใหม่ขึ้นมาเสมอ ก่อนหน้านี้เคยดูไวรัลใน TikTok ไหมครับ มีน้องคนหนึ่งเป็นนักร้องชื่อน้องกันร้องเพลงกับไอซ์ยอดวิว 8 ล้านวิว มากกว่าไอซ์ร้องเพลงรวมกันทั้ง TikTok อีกครับ อ้อมกอดน้องพร้อมหรือยังครับ อ้อมกอดน้องโทรตามพี่ด้วยนะครับ อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉัน
เขากำลังจะหยิบมันไป ไม่บอกรักได้ยังไงแค่อยากจะทรมาน
ยังจำเป็นไหมยังจำเป็นไหมยังจำเป็นไหม
เธอขอให้เราเลิกกัน มันเจ็บฉันยังพอทนได้ แต่ให้รอให้เป็นไป ฉันไม่เป็นอะไรกับใคร
น้องน้อง จากใจเลยนะ เดี๋ยวเวทีหน้าพี่แจ้งว่าพี่ไปไหน แล้วพี่ขอแก้ตัวได้ไหมวันนี้พี่มาไม่เต็มร้อยแต่น้องมา150เลยอ่ะ ไอซ์จะถามก่อนว่าอยากได้เพลงอะไรจากไอซ์ในวันนี้ ICU น่ารักจังเลยเพลงฮิตอันดับหนึ่งของคนทั้งประเทศอีกแล้วครับ ICU ร้องว่ามามาคนดีมาช่วยดูตรงหัวใจเดี๋ยวนะครับไม่ใช่แค่ทุกคนที่ท่าพระงงนะครับบาซิลัสแบนยังงงนะครับตอนนี้ มามาคนดีมาช่วยดูตรงหัวใจไม่รู้ว่าใครนะใครชอบมาทำให้รักแล้วมาหักอกกันโยนกลางหัวใจกลางหัวใจให้เธอช่วยมารับไปเธอคงไม่ใจร้ายมาทำให้คน ก็ใจมันเป็นแผลวานเธอช่วย คอยมาพยาบาลอาการอย่างนี้มันต้อง ICU ดุมดาดีดาดีดาดีดุมดาดีดาดีดาดีดุมดาดีดาดีดาดีดุมไหนๆก็มีโอกาสร้องแล้ววันนี้ ไม่แน่ใจว่าชาว TikToker แฝงตัวมาแถวนี้บ้างไหม ถ้าคุณสามารถนำ ICU กลับมาให้โด่งดังเหมือนคนมันรักได้ขอบคุณมากเลยครับ หลังจากคนมันรักกลับมาชีวิตดีเลยครับ แต่ตอนนี้อยากให้ทุกคนยกมือขึ้นมาสูงมากครับโดดีโดงและดีโดดีโดงแล้วมันเต้นบ่ตกบ่ลงทกลงทกเต้นโดดีโดงมาเห็นหน้ามนต์ละเทตะบงเทโมเทโมทีนี้ชี้นิ้วออกมาแล้วบอกหน่อยว่า 2024 ไม่อยากโสดแล้ว เพราะว่าอยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มทีรักกันทีคนโสดที่ใจดี มีหรือเปล่า
ใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน
ทีนี้เรามาเต้นตามกันดีกว่าขอเป็นท่าเริ่มจากฝั่งนี้ยกมือ L O V E O V L มองถึงโน้นไม่มี O มองถึงนี้ไม่เจอ V มองถึงไหนถึงเจอ E ในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆและฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรทุกคนจะร้องสักทีเนี่ย ฉันก็ยอมร้องอยู่ร้องอยู่ในกันสักทีแต่ไอ้นี่เธอยอมบอกตกลงมาอยากได้ยินเสียงทุกคนร้องท่อนนี้ตามกัน ถ้ารักเธอแล้วใจมีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป เดี๋ยวนะตอนนี้ทุกคนเขายังอยู่ในอารมณ์โอเคอยู่หรือเปล่าทุกคนเขายังเต้นได้อยู่หรือเปล่าเขาโอเคใช่ไหมโอเค
นะครับเจอกันฉันแป๊บนึงพอที่จริงๆเลยเจอกันมาตั้งนาน
ก่อนจะไปไหนต่อขอถ่ายรูปด้วยก่อน ไหนทุกคนยกไม้ยกมือให้ดูหน่อยเร็ว ภาพมันจะสวยมากถ้าทุกคนถ่ายไปด้วยแล้วยกมือขึ้นมาแล้วร้องว่าชัดชาดา พร้อมนะชัดชาดาดาชัดชาชาดายังไม่เสร็จชัดชาดาดาชัด เรื่อยๆชัดชาดา ชัดชาชาดาดาชัดชาดาดาชัดชาชาดาดาสองมือชัดชาดาดา ชัดชาชาดาดาทุกคนชัดชาดาดาไปเลยนะมาพร้อมกัน ติดใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวเอาปกติของเราเลยไปชัดชาดาดาเร็ว
ชัดชาดาดาสองมือ
อยากทำให้
นี่มันหลงนี่มันรักฉันตั้งรักไม่ทันเดียวที่รังไม่มีไหวรักมันมันใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เธอตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
ทุกคนเลย มาจัดชาดาดา จัดชาดาดาสู้เสียงจัดจัดชาดา